เพื่อนๆหลังจากเบิ่งข้าวโพดแล้วเนาะ แม่กองสิพาเบิ่งฟักทองจ้ะเพื่อนๆฟักทองก็ปลูกคือกันจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ หน่วยฟักทอง นี่จ้ะ ฟักทองฟักทอง หน่วยขุลูขีรีอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ฟักทองมีหลายพันธุ์จ้ะ มีทั้งพันธุ์กลมๆมีทั้งพันธุ์นี่จ้ะพันธุ์หนึ่ง พี่น้องว่าเนื้อใหญ่บ่จ้ะนี่ ฟักทอง ฟักทองนี่จ้ะเพื่อนๆนี่อีกพันหนึ่งจ้ะเพื่อนๆนี่ ฟักทองอีกพันหนึ่งเนาะ นี่จ้ะฟักทองโอ้โหเพื่อนๆ หน่วยบักใหญ่หนึ่งโคลูอยู่พุ่น เดี๋ยวแม่กองสิพาไปเบิ่งนี่จ้ะ พุ่นค่ะเพื่อนๆ หลายอยู่จ้ะเพื่อนๆหน่วยดกดก จังว่าสีลายๆจังว่าดำๆเดี๋ยวแม่กองสิพามาเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ฟักทองบ้านแม่กองเนาะนี่จ้ะ ฟักทอง จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆอีกพันหนึ่ง อีกสายพันธุ์หนึ่งนี่จ้ะ อีก นี่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่จ้ะหน่วยหน่วยเหลี่ยม เดี๋ยวเนี่ยสิพาไปเบิ่งอีก นี่จ้ะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นบ่ หน่วยบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ ป๊าดฟักทองแม่มันได้ใหญ่แท้ พุ่นน่ะหลาย ได้ก้มเบิ่งดีๆจ้ะเพื่อนๆเพิ่นลี้ นี่จ้ะน้อยๆ ฟักทองจ้ะฟักทอง ฟักทองนี่จ้ะหลายหลายเนาะ หน่วยบักใหญ่นี่ นี่จ้ะได้หลายก็มี สวนนี่ ของแม่ คุณยายจ๋าเด้อจ้ะคุณยายจ๋า คุณจรีคุณยายจริยาธานุมานเด้อจ้ะเพื่อนๆเพิ่นขยันขยัน ป่าข้าวโพดก็สองสามป่า ฟักทองนี่อีกก็มีนี่เพื่อนๆนี่จ้ะ อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆนี่ บ้านแม่กองเพิ่นเอิ้นว่าบักน้ำ นี่จ้ะ เอิ้นว่าบักน้ำนี่จ้ะ นี่จ้ะสวนเพิ่น เพิ่นต่อน้ำมาจากสา นี่จ้ะท่อ ท่อต่อมานี่ต่อมาต่อมานี่มาใส่นี่ บักอือกะดกดก อืม อันนี้หมากอิหยังนี่แม่ โอ้บักน้ำบ่นี่ บักน้ำคือเป็นสายพันธุ์คือจั่ง นี่จ้ะเพิ่นเอิ้นว่า มะนามจ้ะบักน้ำบักอือก็มีน้ำก็มีเนาะ จ้ะเพื่อนๆไร่นา ตามปกติก็เฮ็ดนายามแล้งนี่จ้ะ ยามแล้งก็ปลูก ปลูกฟักทองปลูกน้ำแล้วก็ปลูกข้าวโพดนี่จ้ะเพื่อนๆ เออ เกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วก็มาเฮ็ดแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ คนขยันเนาะคุณยายจ๋านี่ขยันคัก นี่จ้ะ
เป็นใส่น้ำหลองมัน
อืม บ่ได้หดเปิดใส่ เต็มไปเบิดนี่จ้ะเป็นร่องเป็นร่องเนาะ โอ้ยตาสะออนเนาะจ้ะเนาะอ่ะเอาส่ำนี้ล่ะบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายยังเอาเตงใส่เหรอ
ถ่ายถ่ายไปเบิดแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่า